แฟนมีรถสิบล้อสี่ห้าคันค่ะ เขาก็เปิดอู่ซ่อมรถแบบเล็กๆน้อยๆแบบจ้างทั่วไปใครจ้างอะไรก็คือทำ ปรึกษากันว่าทำยังไงดีเนาะเราจะได้มีเงินมาใช้จ่ายมาหมุนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย พอดีช่วงนั้นหนูก็เช่าที่เขาด้วย เราก็อยากมาถมที่ของตัวเองอยู่ มาสร้างบ้านตรงนี้แหละอยู่ เอาสิบล้อไปกู้กับเงินติดล้อค่ะ เพราะว่าเงินติดล้อก็คือค่อนข้างกู้ง่าย เขาให้วงเงินสูง พนักงานเขาก็เลยแนะนำให้ทำประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อไปด้วยค่ะ ก็วันที่เกิดเหตุก็แบบเขาเอารถมาขอร้องให้ทำ ดูแลว่ามันเข้าดีหรือยังทำฝาท้าย เพราะว่าฝาท้ายมันอ้า พอทำเสร็จปุ๊บ แกก็อุบัติเหตุตรงนั้นแหละ พอยกฝาท้ายขึ้นมา มันก็มันก็ดีดหัวแก แกก็เลยล้มลงเลย ผลสุดท้ายก็เสียชีวิตเลยค่ะ เหมือนเปรียบเทียบเสาไฟฟ้าแรงสูงที่มันหักก็แล้วกัน พอล้มลงไม่รู้จะทำยังไงชีวิต โอ้โห แย่แทบตายทั้งเป็นเลยล่ะค่ะ อุ่นใจตรงที่เคยบอกว่าจันถ้าค่อยเป็นอะไรไป เจ้าสบายนะ เพราะว่าค่อยแอบทำประกันให้เจ้าตัวหนึ่ง ทีนี้ก็ไปเจอสมุดที่กรมธรรม์นั่นแหละ ก็เลยเอาไปเข้าไปให้บริษัทเงินติดล้อดู ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็โทรมาว่าได้เช็คแล้วนะ ไวมากค่ะ เขาทั้งโละงวดให้ไม่ต้องส่งงวดแม้แต่บาทเดียว แล้วก็เขาให้เงินเรามาใช้จ่ายด้วยประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อตัวนี้ดีมากค่ะ ภาระเราดีขึ้นน่ะ ถ้าไม่มีประกันตัวนี้ก็คือแย่ เขาก็บอกว่าพี่จันดีแล้วที่สามีคิดถูก ผมเป็นผู้จัดการเงินติดล้อบางคนผมชวนเขาก็ไม่ทำ พอเสียชีวิตปุ๊บ รถบางคนก็โดนยึดเลย พูดแล้วขนลุกเลยนะ สามีเนี่ย เป็นคนรอบคอบที่สุดเลย ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้เข้ามานะ ชีวิตก็คือพังอ่ะ ก็อยากให้เขาไปแบบสบายไม่ต้องห่วงแล้ว ลูกเมียก็สบายแบบบ้านก็มีอยู่ รถก็มีขับ ที่ทางก็มีอยู่ค่ะ บ้านก็น่ารัก ลูกๆก็คิดถึงพ่อทุกวันค่ะ ขอบคุณมากที่เขาแอบทำประกันไว้ให้ลูกให้เมีย